บทสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกฉบับเดิม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังวะตะโสภะคะวา อิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธวะตะโสภะคะวา อิติปิโสภะคะวาวิชชาจะระณะสัมปันโนวะตะโสภะคะวา อิติปิโสภะคะวาสุคะโตวะตะโสภะคะวา อิติปิโสภะคะวาโลกะวิทูวะตะโสภะคะวา อะระหันตังสะระณังคัจฉามิอะระหันตังสิรสานมามิ สัมมาสัมพุทธังสะระณังคัจฉามิสัมมาสัมพุทธังสิรสานะมามิ วิชชาจะระณะสัมปันนังสะระณังคัจฉามิวิชชาจะระณะสัมปันนังสิรสานมามิ สุขตังสะระณังคัจฉามิสุขตังสิรสานมามิโลกวิทุงสะระณังคัจฉามิโลกวิทุงสิรสานมามิ อิติปิโสภะคะวาอนุตตโรวะตะโสภะคะวา อิติปิโสภะคะวาปุริสธรรมสารถิวะตะโสภะคะวา อิติปิโสภะคะวาสัทธาเทวมนุสสานังวะตะโสภะคะวา อิติปิโสภะคะวาพุทโธวะตะโสภะคะวา อนุตตรังสรณังคัจฉามิอนุตตรังสิรสานมามิ ปุริสธรรมสารถิงสรณังคัจฉามิปุริสธรรมสารถิงสิรสานมามิ สัทธารังเทวมนุสสานังสรณังคัจฉามิ สัทธารังเทวมนุสสานังสิรสานมามิ พุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสิรสานมามิอิติปิโสภะคะวา อิติปิโสภะคะวารูปะขันโทอนิจจลักขณะปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเวทนาขันโทอนิจจลักขณะปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัญญาขันโทอนิจจลักขณะปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสังขาระขันโทอนิจจลักขณะปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิญญาณขันโทอนิจจลักขณะปารมีจะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาปฐวีธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอาโปธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเตโชธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวายโยธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอากาสธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาวิญญาณธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจักกะวาลธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาจาตุมมหาราชิกาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาตาวติงสาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวายามาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาตุสิตาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวานิมมานรตีธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาปะรนิมิตวะสวัตติธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวากามาวจระธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวารูปาวจระธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาอรูปาวจระธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาโลกุตระธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาปัทมชานะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาทุติยชานะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาตติยชานะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาจตุถชานะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาปัญจมชานะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาอากาสานัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาวิญญาณัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาอากินจัญญายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาเนวสัญญานาสัญญายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาโสตาปัตติมัคคะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาสกิทาคามิมัคคะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาอนาคามิมัคคะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาอรหัตตมัคคะธาตุ สมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาโสตาปัตติผละธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาสกิทาคามิผละธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาอนาคามิผละธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาอรหัตตผละธาตุสมาธิญาณสัมปันโน กุศลธรรมาอิติปิโสภะคะวาอะอายาวะชีวังพุทธังสารนังคัจฉามิชัมพูทีปัญจะอิสโรกุศลาธรรมานะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะปัญจพุทธานะมามิหัง อาปามะจุปะทีมะสังอังขุสังวิทาปุกะยะปะอุปสัชชะสะเหปาสายะโส โสโสสะสะอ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 ะนิเตชะสุเนมะภูจนาวิเว อะสัมวิโสโลปุสะภุพะอิสวาสุสุสวาอิ กุศลาธัมมาจิตติวิยถิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังอะอายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิสาโพธิปัญจอิสโรธัมมา กุศลาธัมมานันทวิวังโกอิติสัมมาสัมพุทโธสุขลาโนยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ จาตุมมหาราชิกาอิสโรกุศลาธัมมาอิติวิชชาจารณะสัมปันโนโอโอยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาวะติงสาอิสโรกุศลาธัมมานันทปัญจสุขโตโลกวิทูมหาเอโอยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ยามาอิสโรกุศลาธัมมาพรหมสัทธปัญจ สัตตสัตตาปารมีอนุตตโรยมกะขะยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุสิตาอิสโรกุศลาธัมมาปุยปะกะปุริสธรรมสารถิยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ นิมมานรตีอิสโรกุศลาธัมมาเหตุปวะสัทธาเทวมนุสสานังตถายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ปารณิมิตวะสวัตตีอิสโรกุศลาธัมมาสังขารขันโททุกขังอนิจจังอนัตตารูปขันโทพุทธปะภะยาวะชีวังพุทธัง สรณังคัจฉามิ พระมาอิสโรกุศลาธัมมานัตถิปัจจยาวินะปัญจภควตายาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะพุทธิลาโภกะลากะระกะนาเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุโหโลโหโลโหโลสวาหายะ นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะวิติวิติวิติมิติมิติมิติจิตติจิตติวัติวัติมายสุสุวัตถิโหตุโหโลโหโลโหโลสวาหายะ อินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังจักรวัติสาวังมหาจักรวัติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวัง มุนิสาวังมหามุนิสาวังสัพปริสสาวังมหาสัพปริสสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวัง อรหัตตสาวังสัพพสิทธิวิชาธารนังสาวัง สัพพโลกาอิริยนังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สาวังคุณังวะชัพพลังเตชังวิริยังสิทธิกัมมังธัมมังสัจจังนิพพานังโมกขังคุยหกังทานังสีลังปัญญานิขังปุญญังภาคยังยะสังตปังสุขังสิริรูปังจะตุวีสติเทสนังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุหุลูหุลูหุลูสวาหายะ นะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโท นะโมอิติปิโสภะคะวา นะโมธัมมสสะทุกขังอนิจจังอนัตตารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโท นะโมสวากขาโตภะคะวตาธัมโม นะโมสังฆสะทุกขังอนิจจังอนัตตารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโท นะโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆวาหะปริตัง นะโมพุทธายะมะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตายาวะตสะหาโยโมนะอุอะมะทุกขังอนิจจังอนัตตาอุอะมะอะวันทานะโมพุทธายะนะอากาตินิสรณะอาระปะคุทังมะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตา วิปัสสิทสัพพ